สวัสดีจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้อยากจะทานแซ่บๆจ้า ก็จะตำถั่วที่เราเก็บมาจากสวนวันก่อนนะคะ แล้วก็มะเขือเทศด้วยนะ ที่เก็บมาจ้าแล้วก็มีมะนาวค่ะ แล้วก็พริกที่ซื้อมาจากร้านไทยนะ ตามด้วยแคบหมูจ้าก็ส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวตามมาจ้า Vitlök กระเทียม พริกชิลลี่ salt นิดหน่อยนะ เพื่อไม่ให้กระเทียมมันลื่น เกลือ เอาเป็นกาบๆมันจะได้ไปเป็นสีแดงตัดกับสีเขียวจ้ะ ใส่ถั่วลงไปตำค่ะ <laughs> หอมมากเลยพี่น้องจ๋า มันก็ชื่อว่า bönor นะคะ เวลาปลูกนะ bönor ก็คือถั่วฝักยาวนี่แหละ แต่ว่า FC ช่วยเรียกให้ว่าเป็นถั่วแขกนะคะ หอมว่ามันไม่น่าจะเป็นถั่วแขกนะ มันน่าจะเป็นถั่วฝรั่ง <laughs> แม่ครัวจะกวนสักหน่อยจ้าวันนี้ <laughs> ก็มันอยู่เมืองฝรั่งเนาะ มันไม่ได้อยู่เมืองแขกอะจ้ะเริ่มแตกๆแล้ว ปลาร้าจ้ะสองยี่ห้อนะ นี่อีกยี่ห้อหนึ่ง ไม่หนัวให้มันรู้ไป ชูรสจ้า มะนาว เอาสีแดงของมะเขือเทศนะคะ ก็จะออกรสหวานนะมะเขือเทศสวนเราไม่เปรี้ยวจ้ะ เนื้อหนา แต่มันต้องเปรี้ยวถึงจะอร่อยจ้ะตำแตงเขาก็ตำกันได้หลายรูปแบบนะ แม่จะพาตำใส่ขิงนะคะ ไม่ใส่ปลาร้าจ้ะตำแบบไหนก็ตำไปพี่น้อง รสชาติไหนก็เติมเอานะคะได้แล้ว เติมน้ำปลานิดนึงนะ ใช้ได้เลยค่ะ นัวคักนัวคักโอ้ย ตำอยู่ในครัวสามีจามอยู่ใน ห้องทีวี แคบหมูจ้ะ จัดจานเพื่อสร้างภาพนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทำคลิปอะเนาะ ไม่ต้องมองที่ว่าเยอะจังน้อยจังนะคะ อยากจะให้ภาพออกมามันน่าทานจ้ะ <laughs> รสชาติแม่ครัวรู้คนเดียวนะคะ อร่อยไม่อร่อยแม่ครัวรู้คนเดียวจ้ะแต่หน้าตานี่จะ รู้กันทุกท่านที่รับชมคลิปอยู่นะคะ อันนี้หน้าตาไม่ได้หลอก รสชาติ ใช้ได้โอเคเลย แซ่บปากบานก็อีงานนี้แหละจ้า แซ่บปากบานก็อีงานนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า มาจะมาทานด้วยกันนะคะจานเดียวเอาอยู่นะจ๊ะไม่ต้องข้าวเหนียวข้าวเจ้าจ้ะ นี่ก็สุดปังแล้ว มากันเลยจ้ะ <coughs> หอมก็จะชิมให้พี่น้องฟังนะคะ <laughs> เฮ้ย อร่อยมากจ้ะ ระบายพืชผัก กรอบสนั่นโลกา สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดจ้ะ อยู่เมืองนอกของนอกเมืองพี่น้องเรียกได้ว่าบ้านนอกของเมืองนอกจ้ะ ได้กินแบบนี้ถือว่าโอเคที่สุดแล้ว โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ